สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับก็ มี หัวชาร์จนะครับแบบ ชาร์จไวนะครับ30 วัตต์มาแนะนำกันในราคาที่ไม่แพงครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับก็หาซื้อตาม Shopee ได้เลยนะครับ ซึ่งหัวชาร์จรุ่นนี้ก็ เป็นความ นิยมนะครับใน Shopee อยู่ราวๆอันดับ 3 นะครับที่เป็นสินค้าขายดีนะครับ ซึ่งรองรับ Quick Charge นะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับซึ่งผมก็ซื้อมาใช้กับ iPhone 15 นะครับซึ่งทาง Apple นั้นก็ไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้นะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับแล้วก็มีคู่มือภาษาไทยนะครับ ซึ่งที่ร้านนี้นะครับผมได้ซื้อหูฟังแบบ Type-C มาด้วยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ หัวชาร์จนะครับ เป็นแบบ USB Type-C นะครับ ก็มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ ดูถ้าจะแข็งแรงนะครับ บนหัวชาร์จก็จะเขียนว่า30 วัตต์นะครับยี่ห้อ KIVEE นะครับ นี่ครับสายชาร์จที่ทาง Apple แถมมาให้นะครับ ก็เป็น Type-C ทั้ง2หัวนะครับ สำหรับใครที่ ไม่มี เต้าเสียบแบบนี้นะครับก็คงจะต้องหาซื้อนะครับเพื่อที่จะ ให้ใช้ได้กับสายที่แถมมาในกล่องนะครับซึ่งทาง Apple ก็ ไม่แถมหัวชาร์จมาให้นะครับใจดำเหลือเกินนะครับ เมื่อลองเสียบดูก็เข้ากันดีนะครับ มาดูข้างกล่องกันคร่าวๆนะครับนี่นะครับก็จะเป็นรูปกล่อง แบบนี้นะครับมี Quick Charge PD 3.0 บวก Quick Charge 4.0 แล้วก็ทับ 3.0 นะครับ สำหรับ ที่ใช้ได้ก็มี Android กับ ทาง Apple นะครับหรือ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ iPhone 15 นะครับล่าสุดที่รองรับ USB Type-C นะครับ นี่คือรุ่น AS81 นะครับ แล้วก็ ผมเองก็ได้ลองชาร์จกับทาง iPhone 15 นะครับ รุ่น เล็กสุดราคาถูกที่สุดนะครับของทาง Apple นะครับ เท่าที่ลองชาร์จดูนะครับก็ชาร์จได้ไวทีเดียวนะครับ จาก 50% ถึง 95% นะครับที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผมเองก็ไม่ได้จับ รายละเอียดมากนักนะครับก็ดูเวลาคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ไวนะครับแล้วก็เครื่องที่วางไว้นะครับเย็นเชียบเลยนะครับทั้งที่ห้องผมไม่ได้ห้องแอร์นะครับเป็นห้องเช่าธรรมดานะครับ เครื่องเย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วก็เต้าเสียบก็มีอุณหภูมิอุ่นเล็กน้อยนะครับไม่ถึงกับร้อนนะครับ ก็ลอง หามาใช้ดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อผมมากนะครับ ราคาแค่100กว่าบาทนะครับ ก็มีระบบป้องกันหลายอย่างนะครับ ลองเข้าไปอ่านดูใน Shopee นะครับ ทาง Official ของทางร้านเองครับ เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์แบบนี้นะครับ มีที่ชาร์จไร้สายก็มีนะครับหูฟัง USB Type-C ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ทางผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านนะครับ ก็แค่จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ซื้อ iPhone นะครับ ไม่มีหัวชาร์จนะครับ ก็ลองแนะนำ ยี่ห้อนี้ดูนะครับ KIVEE นะครับ Quick Charge 30 วัตต์นะครับ ซึ่งจะหาซื้อยี่ห้ออื่นนั้นก็แพงอยู่นะครับ ไหนจะซื้อเครื่องแพงแล้วนะครับ ก็ อันไหนที่พอประหยัดได้ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ในระยะยาวจะทนหรือยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะลองอะไรนะครับ ก็ หามาลองนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ